นะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญก่อนเลยนะคะ Would like to invite our celebrities up on the stage for a photo op as well.
เชิญเลยจ้าน้องปอยเชิญเลย ครับ คุณราบี้ you're among the top celebrity of Thailand. This is คุณ CD of a supermodel. คุณบัว of course,
One of the superstar คุณปูปรายา
the superstar.
นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพได้นะคะ และเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญเพิ่มเติมอีกนะคะ โอ้วันนี้มีแขกผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติกับ Sephora Thailand เยอะมากจริงๆค่ะ ให้ทีมงานจัดพื้นที่ให้นิดนึงนะคะ น้องฮั่นด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
มาถึงยังครับ
มาแล้วค่ะ มากำลังมาค่ะหล่อมาเลยค่ะ
ดูป้ายถ้าเราต้องมีป้ายไฟนะฮะน้องท่านนะฮะ
มีไหมคะด้านบนหรือเปล่า มาแล้วฮั่นนะคะ เรียนเชิญใกล้ๆเลยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทำไมเขาถึงเลือกโมเมนะฮะเพราะคุณคือสุดยอดของ beauty product จริงๆคุณรู้ทุกเรื่อง
คุณปล่อยดิฉันไปค่ะ ปล่อยดิฉันไป
คุณรู้ทุกเรื่องจริงถ้าไม่มีคุณผมตายนะครับโมเมฮะ
งั้นคราวหน้างานรถดิฉันเรียกคุณนะคะ
ครับไม่มีใครเรียกโมเมอยู่แล้วนะครับงานรถนะขอบคุณครับ
ขายรถเมื่อไหร่ดิฉันโทรเรียกพี่พีเคเลยนะคะ ขายเครื่องสำอางเรียกดิฉันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญเพิ่มเติม2ท่านด้วยกันนะคะ
ใครบ้างครับ
ขอเรียนเชิญคุณแพมอนิชาอัฐสกุลชัยค่ะ จาก Lovebird นะคะ แล้วก็คุณอิงฟ้านะคะดำรงชัยธรรมนะคะ
ครับ
และอีกท่านหนึ่งค่ะยังไม่หมดค่ะ คุณณัฐปรีพิชัยรณรงค์สงครามค่ะ ขอเรียนเชิญ3ท่านด้วยกันนะคะ กรุณาระวังนิดนึงนะคะ เนื่องจากเวทีของเราร่าเริงและลื่นมากนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพีชนาเอกชัยด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
โมเมครับเท่านี้พอไหมฮะ โมเมบอกว่าเท่านี้ก็เต็มเวทีของ Sephora แล้วนะฮะ
และจะขาดคนนี้ไปไม่ได้ค่ะ ถ้าดิฉันไม่เชิญ ดิฉันจะเสียใจมาก
เขาคือใครครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ทาทายังค่ะ
Tata Young, come on, come join us on the stage. The incredible Tata Young. ขออนุญาตย้ำอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ Sephora Web Beauty Beats นะครับ สิทธิพิเศษลดสูงสุด 10% และช็อปครบ 5,000 บาท voucher 1,000 บาทสำหรับคุณทันทีครับ โมเมครับ
ค่ะ
พี่ๆสื่อถามว่าถ้าฮั่นบนเวทีแล้วทำไมพีเคถึงอยู่บนเวทีไม่ได้
เพราะว่าพี่ไม่เกี่ยวค่ะ พี่ยื พี่คิดว่าพี่จะหล่อสู้ฮั่นได้เหรอคะ
ไหนแฟนคลับท่านอยู่ไหนครับส่งเสียงหน่อยฮะ
เห็นไหมคะ คุณเห็นป้ายไฟไหมล่ะ ถ้าคุณมีป้ายไฟคุณก็ยืนได้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีดิฉันว่าอย่าดีกว่า
ขอโทษนะครับป้ายเดียวที่ผมมีนะคือขี้มูกขอบคุณมากครับผมฮะ
ขอบคุณค่ะ ใจร้ายมากนะคะ นี่แหละค่ะคือแขกผู้มีเกียรตินะคะ แล้วก็เซเลบริตี้ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกันในวันนี้เพื่อฉลองนะคะ ความเป็น Beauty Authority ของ Sephora Thailand นั่นเองนะคะ เรียกว่าใครที่ชอบเรื่องความงามก็เดี๋ยวเรียนเชิญกันเลยนะคะ สามารถเข้าไปช้อปปิ้งที่ Sephora Thailand กันได้นะคะ
And once again, just want to say congratulations to Sephora Thailand, our first flagship store. And Kun Ravi promised going to be 10 more, 25 more in the years to come. So congratulations once again. ได้ครบไหมครับ ได้ภาพครบไหมครับ โมเมได้ครบไหมฮะ
ครบค่ะเรียบร้อยค่ะ Thank you very much.
ถ้าเกิดครบแล้ว ทุกคนที่ด้านล่างนะครับ เสียงปรบมือทุกคนบนเวทีด้วย Thank you very much, ladies and gentlemen.
Thank you very much, ladies and gentlemen. It's such a pleasure for having you tonight. และเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านเข้าไปที่ Sephora เลยนะคะ May I invite everyone to walk into Sephora Thailand, the first flagship store right here, to look at the spectacular products that we have, the spectacular brands, and so many, many more great things in there. Also, I would like everyone, our honorable guests today, inside the store as well, we have quite a treat for you. ขอเรียนเชิญทุกคนนะคะ เข้าไปที่ด้านในเลยนะคะ ร้าน Sephora พร้อมให้บริการกับทุกท่านนะคะ วันนี้มีทั้งกิจกรรม